บทที่หนึ่งร้อยหกไฟใต้ธรณี เรายอดฝีมือใจสั่นสถานไม่ต้องดูก็ทราบว่าไม้เท้าหัวปีศาจของนางเฒ่าเก้าปีศาจส่งเสียงคร่าขวัญโชปิญญาณแต่ครั้งนี้กระดาษเกลี้ยวกว่าคราแรกสุ่มเสียงพอกระทบโสดกระทั่งชนชั้นยอดฝีมือก็ใจสับสนเลอะเลือนสายร่างงอนเงินไม่หยุดยั้งบริวารของทุกค่ายสำนักที่รายล้อมอยู่รอบข้างบางถูกคลื่นเสียงสะกดจนปากอ้าตาค้างบางงายร่างล้มลงปากมีน้ำลายแตกฟองจอมอสุภกระดูกขาวส่งเสียงกูติดต่อกันแต่ก็ถูกคลื่นเสียงประหลาดของไม้เท้าหัวปีศาจคุกคามพล่าถอยไปด้านหลังทันใดเสียงสวดกระหึ่มเปล่งจากปากเจ้าว่าเจกซิมคล้ายระฆังวัดเช้าปลุกชนชั้นยอดฝีมือมีจิตใจแจ่มใสสติสัมปชัญญะกลับคืนมา เจ้าสำนักหัวสัวกวาดมองเจ้าวัดเจกซิมแบบหนึ่งกล่าวอย่างกระดากระเดืองเสียงสวดสถาบันสงฆ์มีอานุภาพเหนือธรรมดาจริงๆเจ้าวานเจกซิมยิ้มเล็กน้อยกล่าวว่าเสียงสวดกล่อมชาวโลกเมื่อเป็นที่ยอมรับแสดงว่าประสบทั้งหลายมีวาสนากับสถาบันสงฆ์ยายไม่บิณฑบาตแก่อาตมาสักขระหงพิตาทองหัวโรเสียงเจยแจ้วกล่าวว่าหลวงจีนเท่าหรือหนึ่งคำพีหนึ่งกระบี่สมควรคืนแก่สำนักเซี่ยวหลินจนหมดสิ้นเจ้าว่าเจกซิมประนมมือกล่าวว่าอาตมาเพียงต้องการคัมภีร์ปัญญาบารมีกลับคืนสู่หอซ่อนคัมภีร์บนเซี่ยวหลินยีสำหรับฝักกระบี่จารึกภาพโคจรพลังของลมปราณมหาภูมิ อาตมาคิดทำลายทิ้งเพื่อยุติการแข่งแย่งช่วงชิงของชาวโลกเจ้าสำนักหัวสัวแค่นหัวรอกล่าวว่าหลวงจีนเท่าท่านมีความคิดเลิศลอยนักรักษาคัมภีร์ของเซี่ยวลิมยีไว้กลับทำลายฝักกระบี่ของหัวสัวเรา นับว่าดีดลูกคิดรางแก้วยอดเยี่ยมจริงๆเทพบุตรกระดูกขาวพลันสอดคำขึ้นนับว่าลูกคิดรางแก้วเลิศลอยจริงๆพวกท่านเข้าใจว่าอาศัยนางเฒ่าเก้าปีศาจสามารถสยบจอมอสุภกระดูกขาวหรือทุกผู้คนกวาดมองเห็นนางเฒ่าเก้าปีศาจถูกจอมอสุภกระดูกขาวพ่นควันสีขาวสายหนึ่งคุกคามถอยร่นกลับไปเสียงเสียดประสาทของไม้เท้าหัวปีศาจลดลงจนแทบไม่ได้ยินเจ้าสำนักหัวสัวและพวกใจหายวาบทราบว่าหากไม่ลงมือรอจนนางเฒ่าเก้าปีศาจพ่ายแพ้กลับมาคอยใช้หมวกตลบฟ้าก็ไม่เป็นผลแล้วแต่เจ้าว่าเจกซิมและเทพบุตรกระดูกขาวคุมเชิงอยู่ด้านข้างพวกตนหาเคลื่อนไหวเผชิญการขัดขวางจากมันแผนการย่อมล้มเหลวดังนั้นกวาดตาไปยังหงพิตาทองหงพิตาทองก็เข้าใจสถานการณ์เป็นอย่างดียิ้มพลางกล่าวว่าพวกเราตกลงผนึกกำลังย่อมไม่มีปัญหาอีก พลางเพ่งตามองเจ้าว่าเจกซิมและเทพบุตรกระดูกขาวเป็นเชิงถามไถ่เทพบุตรกระดูกขาวกล่าวเสียงเย็นชาพวกท่านหากไม่มีความคิดเห็นเป็นอื่นพวกเราย่อมผนึกกำลังลงมือเจ้าสำนักหัวสัวพอฟังขณะจะลงมือพลันได้ยินจอมอสุภกระดูกขาวหัวเราะอย่างคุ้มคลั่งกล่าวว่านางเฒ่าผู้ใดเรียกท่านเสนอหน้าออกมานี่ไม่อาจโทษว่าตำหนิเราได้เสียงขาดคำแยกสองมือแล้วประกบเข้าหากันผลักกระแทกเป็นพลังดุจขุนเขาปากพ่นควันสีเขียวสายหนึ่งออกนางเฒ่ากาวปีศาจใช้ไม้เท้าสะกิดพื้นรอยตัวลบเลี่ยงจากพลังอัคคีแกร่งกร้าวตวัดมือซ้ายฟาดพลังฝ่ามือลงจอมอสุภกระดูกขาวแผ่นหัวเราะอย่างคุ้มคลั่งพลันยืดกายเหยียดแขนทั้งสองยืดยาวออกหนึ่งเสียตะปบสายปลายไม้เท้ากระชากวูบกล่าวว่านางเฒ่าลงมาเถอะนางเฒ่ากาวปีศาจใจหาบุกไม่คำนึงถึงการรักษาไม้เท้าคู่มือทิ้งตัวลงมาตามสภาวะ จากนั้นยืดกายโผล่พุ่งขึ้นสูงหลายวาแต่ไม้เท้าหัวปีศาจกลับถูกจอมอสุภกระดูกขาวช่วงชิงไปนางเฒ่ากาวปีศาจบิดกายกลางอากาศไม่ทันทิ้งตัวลงสู่พื้นก็รามสูรดำและเทวทูตฆ่าวิญญาณอีกสามคนล้วนตวาดก้องโถมเข้าสกัดขวางหน้าจอมอสุภกระดูกขาวจอมอสุภกระดูกขาวกูร้องเสียงเกรี้ยวกราดตวาดว่าหาที่ตายกวาดไม้เท้าที่ช่วงคิงมาดุจสายฟ้าเสียงแผดร้องดังขึ้นอีกสี่ครา รามสูรดำและเทวทูตฆ่าวิญญาณทั้งสาม ยังไม่ทันลงมือล้วนถูกกวาดกระแทกเป็นเลือดเนื้อละเลือนโลหิตสาดพุ่งไปไกลหลายวาเสียชีวิตจนหมดสิ้นทั้งหมดเห็นเหตุการณ์แปรเปลี่ยนกลับกลายไม่มีเวลาพะวงถึงเรื่องราวภายหลังเจ้าสำนักหัวสวตวาดก้องร้องสั่งมือกระบี่ในสังกัดว่าล้วนลงมือให้กับเรา ประมุขพรรคแผ่ไม้ก็เลี้ยวหน้าไปยังหัวหน้าตึกทั้งหลายสั่งว่าทั้งหมดลงมือคนทั้งหมดพอฟังนายเหนือออกคำสั่งแม้ทราบว่าไม่ใช่คู่มือฝ่ายตรงข้ามแต่พากันชักอาวุธสะอึกเข้าหาจอมอสุภะกระดูกขาวเจ้าสำนักหัวสัวกวาดตามมายังหงพิตาทองแวบหนึ่งหงพิตาทองแย้มยิ้มอย่างอ่อนหวานกล่าวกับนางแอนขาวว่าเจ้าก็ลงมือ นางแอนขาวชักกระบี่สั้นจากวางเอวกล่าวว่าตัวนี้ใช้อาวุธหรือไม่หงพิตาทองพงกศีรษะกล่าวว่าลงมืออย่างเต็มที่เถอะภูเขาแมวเราเสื่อมเสียหน้ามามากพอแล้วเจ้าสำนักหัวสัวก็ชักกระบี่ทองลายมังกรจากวางเอวเลี้ยวหน้ามายังเทพบุตรกระดูกขาวกล่าวว่าเจ้าเมื่อไม่กล้าลงมือต่อจอมอสุภะกระดูกขาวก็ชมดูอยู่ด้านข้างเถอะเทพบุตรกระดูกขาวแค่นหัวเราะกลับสะอึกไปก่อนเจ้าสำนักหัวสัวกล่าวว่าอาศัยจอมอสุภะกระดูกขาวยังไม่อาจทำอย่างไรข้าพเจ้าประมุขพรรคแผ่ไม้เหลียวหน้าไปปรายตาบอกใบ้ต่อหงพิตาทองจากนั้นถลันเข้าสู่วงต่อสู้กล่าวเสริมขึ้นอย่างนั้นเราก็ไม่ขออยู่ล้าหลังรวมเคียงบาเคียงไหลกับท่านทั้งหลายด้วยเพียงชั่วพริบตาศิษย์สำนักหัวสัวและหัวหน้าตึกพักแผ่ไม้ปรากฏผู้คนเสียชีวิตสองคนหากไม่ใช่นางเฒ่าก้าวปีศาจตะกุยโกรงเล็บก้าวมหาการออกผู้คนที่โถมออกไปก่อนชุดแรกน่ากลัวไม่มีคนรอดชีวิตแม้สักคนเดียวปรมุขพักแผ่ไม้ใส่เข้าวงต่อสู้ผลักฝ่ามือกระแทกเบื้องขวาจอมอสุภะกระดูกขาวปากตวาดว่าจอมอสุภะเจ้าคิดฆ่าชาวยุทธจักรให้สิ้นซากไม่อาจโทษว่าผู้คนทั้งตั้งตัวเป็นศัตรูกับท่าน เจ้าสำนักหัวสัวคุมกระบี่ดุจรุ้งทองสายยาวเหยียดโถมเข้ามาจากอีกทิศทางหนึ่งคนเพิ่งทิ้งตัวลงก็จู่โจมออกสามกระบวนท่าทั้งสองพอลงมือสภาพของนางเฒ่าเก่าปีศาจก็กระเตื้องขึ้นคนทั้งสามพุ่งวนเวียนกักจอมอสุภะกระดูกขาวไว้กึ่งกลางเทพบุตรกระดูกขาวความจริงไม่คิดลงมือแต่เห็นพวกมันล้วนจู่โจมลงมือตนเองหากนิ่งดูได้จะตกเป็นที่ครหาคบคิดแล้วหัวร่ออย่างเย็นชาปลิวเข้าวงต่อสู้เทพบุตรกระดูกขาวนับแต่ออกท่องเที่ยวเพียงลงมือแต่ผู้เดียวไม่เคยผนึกกำลังจัดการกับศัตรูมาก่อนตอนนี้กลับร่วมมือกับผู้คนกลุ่มจู่โจมจอมอสุภะกระดูกขาวนับเป็นครั้งแรกในชีวิตหาเซ็งคิดขัดขวางก็ไม่ทันท่วงทีร้องว่าท่านพี่ท่านจะได้ลงมือเทพบุตรกระดูกขาวทราบว่าพลังอัคคีกล้าวแกร่งของจอมอสุภะกระดูกขาวไม่อาจดูแคลนมือซ้ายใช้พลังสรรพสิ่งคืนสู่ธาตุเคล็ดชักนำมือขวาเกล่งพลังโพธิญาณใช้ท่ากราบแท่นบัวแต่ไกล ประทับใส่สวงอกจอมอสุภะกระดูกขาวจอมอสุภะกระดูกขาวเพิ่งพ่นควันเขียวคุกคามนางเฒ่ากาวปีศาจล่าถอยยืนมือซ้ายหมายช่วงชิงกระบี่ทองลายมังกรของเจ้าสำนักหัวสัวพลันรู้สึกมีพลังกดดันคมหนึ่งกดกระแทกใส่มันโดยปราศจากเสียงผิดปกติถึงกับใจหายวาบพริบตาที่เชื่องช้าเจ้าสำนักหัวสัวเคลื่อนไหวกระบี่ดุจมังกรท่องพลังกระบี่คุกคามถึงตัวรีบหมุนคว้างอย่างว่องไวออมถึงข้างกายปรมุขพักแผ่ไม้ปรมุขพักแผ่ไม้เห็นจอมอสุภะกระดูกขาวคุกคามเข้าใกล้ผันตวาดก้องสะบัดฟาดฝ่ามือตะข่ายใหญ่ที่สร้างชื่อให้กับตนเองออกไปพร้อมกับสลับเท้าล่าถอยจอมอสุภะกระดูกขาวแผ่นหัวร่ออย่างคุ้มคลั่งปาดมือขวาชักนำพลังฝ่ามือปรมุขพักแผ่ไม้ไปขณะจะตะกุยโกรงเล็บออกนางเฒ่ากาวปีศาจก็ตวาดอย่างเดือดดาลกราดฟาดสองมือจากด้านหลังเจ้าสำนักหัวสัวกูร้องดังกังวานเสือกระบี่จากด้านข้างคุกคามจอมอสุภะกระดูกขาวล่าถอยไปข้างกายเทพบุตรกระดูกขาวอีกคราเทพบุตรกระดูกขาวแค่นหัวโรยกมือซ้ายชักนำหลอกล่อตวาดว่าจอมอสุภะลองรับข้าพเจ้าอีกฝ่ามือในเสียงกล่าวมือขวาเกรงพลังโพธิญาณผลักกระแทกออกทวงทาหนึ่งชักนำหนึ่งผลักดันนี้ใช้ได้พอดีเป็นที่สุดโดยพลังฝีมือของจอมอสุภะกระดูกขาวยังถูกชักนำน้อมตัวมาเบื้องหน้าเสนอเข้าหาพลังฝ่ามือของเทพบุตรกระดูกขาวดีที่จอมอสุภะกระดูกขาวมีปฏิกิริยารวดเร็วทีบเท้าพลิ้วกายขึ้นกลางอากาศผันอ้าปากป่วยพุ่งพลังสีขาวสายหนึ่งใช้เทพบุตรกระดูกขาวเจ้าสำนักหัวสัวเห็นล่อลวงคนทั้งสามลงมือเป็นผลสำเร็จดังนั้นล่าถอยถึงข้างกายปรมุขพักแผ่ไม้กล่าวว่าบวนปังจู้รีบถอยเราจะลงมือแล้ว ปรมุขพักแผ่ไม้พงอกศีรษะพันพลาจากวงต่อสู้พุ่งปราดไปยังผาน้ำแข็งดุจเกาทันขณะเดียวกันเจ้าสำนักหัวสัวตวัดมือซ้ายบังเกิดเสียงระเบิดเพียผาพื้นน้ำแข็งปรากฏควันกระจายคละคลุ้งยิ่งมวนตัวยิ่งเข้มข้นกรอบคลุมคนในบริเวณอยู่ในหมอกหนาทึบหงพิตาทองเห็นเจ้าสำนักหัวสัวใช้หมอกตลบฟ้าออกจึงตวาดสั่งว่านางแอนขาวลงมือให้กับเรานางแอนขาวพลันหมุนตัวเป็นครึ่งวงกลมตวัดมือซ้ายซัดประกายสีเขียวหลายจุดพุ่งใส่ศิษย์เสี่ยวลิมยีที่ชมดูอยู่ด้านข้างหลวงจีนเสี่ยวลิมยีสองรูปส่งเสียงสรรเสริญพระคุณโบกสะบัดแขนจีวรบังเกิดเป็นกระแสพลังคมหนึ่งปัดประกายสีเขียวเหล่านั้นพุ่งย้อนกลับเข้าหานางแอนขาว นางแอนขาวหัวเราะเสียงเจือแจ้วดึงสายรัดเอวออกกวาดใส่ประกายสีเขียวที่พุ่งย้อนกลับมาได้ยินเสียงแตกระเบิดดังขึ้น ประกายไฟแลบพุ่งกลิ่นเหม็นคละคลุ้งตลบอบอวนดวงจินเซี่ยวลิมไม่ทันระวังพลิบตาที่งงงันนาสิกสูดได้กลิ่นเหม็นประหลาดล้มโครมโครมลงบนพื้นเจ้าวาดเจ็กซิมพันโบกแขนจีวรกระพือกลิ่นเหม็นคละคลุ้งแต่กระจายออกปากกล่าวว่าหงพิตาทองท่านชะไหนลงมือโตสิทธิ์เซี่ยวลำยี่เราหงพิตาทองหัวเราะเสียงสดใสกล่าวว่านี่เรียกว่าลิ้นร้อนผู้ขัดขวางแผนการใหญ่เห็นนางตวัดสองมือแผ่พุ่งควันพิษลอยเข้าหาเจ้าวาดเจ็กซิม พร้อมกับนั้นนางแอนขาวโบกสายระเดียวระเหยควันหอมสลบม้วนเข้าหาเจ้าวาดเจ็กซิมเจ้าวาดเจ็กซิมส่งเสียงสรรเสริญพระคุณว่าอมิตรพุทธท่านคิดบีบบังคับอาตมาลงมือหรือ เอ่ยถึงตอนนี้เห็นรุ้งทองสายหนึ่งพุ่งฝ่าหมอกหนาบินวาบเข้าหาคัมภีร์กระบี่ที่แขวนอยู่บนผาน้ำแข็ง เจ้าว่าเจ๊กซิมงงงันวูบจึงถูกควันหอมมอมประสาทของภูเขาแมวมอมใส่ต้องทอถอนใจยาวกระแทกนั่งลงบนพื้นหิมะห้องพี่ตาทองยิ้มออกมาหันกายลอยตัวขึ้นพุ่งติดตามเจ้าสำนักหัวสัวขึ้นสู่ผาน้ำแข็งนางลอยตัวถึงกลางคัน ก็ตวัดมือซัดกระบี่วิญญาณโลหิตเป็นประกายสีแดงเพลิงสายหนึ่งพวยพุ่งใส่คัมภีร์กระบี่ที่แขวนอยู่บนกิ่งไม้เสียงฉับฉับเบาๆเมื่อคัมภีร์กระบี่ถูกควันหลุดลงมาห้องพิตาทองไม่รับกระบี่วิญญาณโลหิตกลับกางแขนออกคิดรับคัมภีร์ปัญญาบารมีและฝักกระบี่จารึกยอดวิชายามนั้นในผาน้ำแข็งบังเกิดเสียงแค่นหัวโรปรากฏพลังเย็นเยียบเสียดกระดูกชายหนึ่งพัดปลิวใส่คัมภีร์กระบี่ที่ตกลงบนหงพิตาทองพันบิดเอวโดยแรงยังคงถมใส่คัมภีร์กระบี่เพียงคิดชิงของวิเศษไม่นำพากับพลังเย็นที่กระโชกตรงรางทันใดหลังผาน้ำแข็งบังเกิดเสียงโฮโร่หาหาดังว่าตู่หึงแน่เล่ายี่ขอบใจพวกท่านแล้วเราผู้เฒ่ากลับเก็บตกได้ในเสียงโฮโร่เงาคนทลานวูบคัมภีร์กระบี่ที่พัดพลิ้วลงมาถูกบุคคลที่สามรับไปในผาน้ำแข็งบังเกิดเสียงอมนุษย์สองหน้าตวาดว่าเต่าทองไร้เงาท่านคิดชุบมือเปิดปรือ จอมอสุภกระดูกขาวที่เชิงผาก็ร้องเสียงเกลี้ยวกราดถมทะยานขึ้นไปแต่ผู้มามีฝีมือรวดเร็วปราดเปรียวคัมภีร์กระบี่ตกไปในเงื้อมือมันแล้วจอมอสุภกระดูกขาวแผนหัวโร่อย่างคุ้มคลั่งกล่าวว่าตู่หึงเต่าทองไร้เงา นี่เป็นการแซมาหาที่ตายของพวกท่านเองไม่อาจโทษว่าตำหนิเราได้เสียงขาดคำพลันอ้าปากพวยพุ่งพลังอัคคีกล้าวแกร่งใส่ผาน้ำแข็งเห็นควันเขียวสายหนึ่งพวยพุ่งออกดุจมังกรขายพิษกลืนความร้อนรุนแรงแลบเลียใส่ผนังผาน้ำแข็งได้ยินเสียงระเบิดกึกก้องผาน้ำแข็งราบเรียบพลันปริแตกออกเป็นลายเสียงกระทั่งยอดเขาซอฮงตัวที่สูงเสียดเมฆก็เกิดการสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงหินใหญ่ก้อนน้ำแข็งกลิ้งตกลงมาซอฮงสัวถล่มทลายแล้วอุบัติเหตุร้ายแรงนี้เหนือความคาดหมายยอดฝีมือในบริเวณล้วนร้องโพล่งอย่างแตกตื่นยอดเขาถล่มแล้วไม่ทันขาดคำเห็นท่ามกลางหินใหญ่ก้อนน้ำแข็งถล่มทลายปรากฏเปลวไฟลำใหญ่พวยพุ่งขึ้นมาเสียงระเบิดดังติดต่อกันสถานแก้วหูทุกผู้คนแทบแตกทำลาย เรายอดฝีมือแตกตื่นตระหนกกว่าเดิมแผดเสียงร้องว่าไฟใต้ธรณีนี่เป็นไฟใต้ธรณีพริบตานั้นหิมะน้ำแข็งบนซอหงสัวที่สุมคลุมชั่วนาตาปี ถูกเปลวไฟที่พวยพุ่งสู่ท้องฟ้าหลอมละลายกลับกลายเป็นน้ำป่าสาดเทลงมาเสียงสะเทือนเลือนลั่นครั้งนี้ดังไปทั่วเทือกเขาซอหงสัวชาวป่าในรัศมีหลายร้อยลี้ถูกเสียงระเบิดสร้างความตระหนกจนเตลิดหนีคล้ายกับภัยธรรมชาติกล้ำกลายปสุธาใกล้จมลงหลายวันให้หลังเสียงสะเทือนเลือนลั่นจึงค่อยๆสงบลงแต่ผู้คนไม่อาจเห็นซอฮงสัวที่ขาวโพลงตระงานแต่ไกลอีกในยุทธจักรกลับบังเกิดคำร่ำลือโจษจันว่ายอดฝีมือที่ขึ้นเขาซอฮงสัวล้วนเสียชีวิตคัมภีร์ปัญญาบารมีและฝักกระบี่ที่สลักภาพโคจรลมปราณมหาภูมิที่ทุกคนมุ่งมาดปรารถนาก็ถูกไฟใต้ธรณีที่พวยพุ่งจากใต้ผิวภูเขาเผาผลาญทำลายไปดังนั้นชาวยุทธจักรบ้างเศร้าเสียดายบ้างสะทกสะท้อนบ้างมุ่งหวังว่าหลังจากที่ไฟใต้ธรณีดับสนิทจะรุดไปชมที่เกิดเหตุนั้นสักคราเนื่องเพราะสถานที่นั้นทำลายยอดฝีมือชาวยุทธจักรไปหมดสิ้น จบบทที่หนึ่งร้อยหก